เดี๋ยวเราไปดู Huawei หรือภาษาไทยเรียก Huawei นั่นเอง แต่ที่นี่เรียก Huawei <laughs> ก็ Huawei นะครับ ล่าสุดเนี่ยมี reported นะฮะว่าจะ develop domestic chip design tool นะฮะแล้วก็ despite US sanctions จริงๆไม่ใช่จริงๆก็ไม่ใช่ข่าวใหม่เหมยอะไรมากมายนะ แต่ CNBC เล่นนะ ผมก็เลยหยิบมาให้ดูแล้วกัน แล้วก็หลังๆเนี่ยก็เห็นคุณอีริกซูเนี่ยที่ เป็น chairman ของ Huawei เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะว่าจะเน้นทางด้านเซมิคอนดักเตอร์นะครับ จริงๆเราก็เห็นการเน้นเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ของทาง Huawei มาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิปก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ถูกแบนจาก Google เนี่ยก็ Kirin อะไรเงี้ยใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ใช้ Snapdragon เขาก็ไม่ได้ใช้ชิปอะไรที่ ท้องตลาดใช้ เขาก็พยายามใช้สิ่งที่เขานะครับ และจีนเองเนี่ยก็มีศักยภาพในการผลิต เซมิคอนดักเตอร์พอสมควรเลยนะ ถึงแม้จะลงไม่ได้ลึกขนาดระดับแบบ 5 นาโนนะ เหมือนของทางฝั่งTSMC ไต้หวันเนี่ย ตอนนี้เห็นบอกลงไปถึง 3 นาโนแล้วนะครับ เหลือแค่รอเปิดตัวเป็นสินค้าจริงๆนะครับ ลงไปถึง 3 นาโนแล้ว ในขณะที่ Samsung ก็ประมาณสัก 5 นาโน 6 นาโนแถวๆเนี้ยนะครับ จีนเนี่ยรู้สึกจะสูงสุดแช่อยู่ที่ 7 นาโนนะครับ แต่ 7 นาโนเนี่ยยังเป็นแบบ 7 นาโนอยู่ใน lab ด้วยนะ 7 นาโนไม่ได้แบบ เป็น mass production มากมาย ส่วนใหญ่เนี่ยชิปที่ผลิตในจีนเนี่ยมักจะเอาไปทำพวกเครื่องขุดนะ เครื่องขุด ทั้งหลายเนี่ยของเองหรือว่าเครื่องขุดตัวอื่นเองนะ เพราะ CPU พวกนี้มันค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ ไม่แรงแบบระดับ 3 นาโนเหมือนกับฝั่ง TSMC แต่ว่ามันก็แรงพอนะ จริงๆระดับ ต่ำกว่า 10 นาโนผมถือว่าโอเคหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนเองก็มีศักยภาพครับ แต่อาจจะยังทำไม่ถึงตรงนั้น หลายคนอาจจะบอกว่าโหพี่บิ๊ก 5 นาโน 6 นาโน 7 นาโน 3 นาโน ต่างกันตีดเดียวมันจะไม่มีผลอะไรเยอะแยะ ต่างครับ 1 นาโน 2 นาโน โคตรต่างเลยนะครับ คุณต้องเข้าใจว่า 1 นาโนมิเตอร์เนี่ยมันเล็กนะฮะ 10 ยกกำลัง 9 ลบกำลัง 10 ยกกำลังลบ 9 เนี่ย คุณก็เถิบไปอีก 1 อันเนี่ย เรียกว่าคุณเพิ่มทรานซิสเตอร์นะ ได้อีกเยอะเลยนะในชิปตัวเล็กๆตัวนั้นนะครับ การเพิ่มทรานซิสเตอร์เยอะๆเนี่ยมันก็ เร็วขึ้นไงชิปนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานขึ้นด้วยนะ ผมยกอย่างเล่นๆแล้วกันนะฮะ อย่างตอนเนี้ยตัว iPhone 14 เองเนี่ยก็ใช้ชิปประมาณ 5 นาโนอยู่นะ เป็นตัวสูงสุด แต่ว่าถ้าอีกหน่อยทำไปถึง 3 นาโนได้นะครับ จาก 5 ไป 3 สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ iPhone แล้วกันนะฮะ เราอาจจะได้เห็น iPhone แบบ พวกเราไม่ต้องชาร์จอะถ้าเราใช้หนักๆอะเราก็ใช้ได้1วันนะทุกวันนี้ iPhone เนี่ยถ้าเราใช้หนักๆนะใช้หนักๆตั้งแต่เช้าเลยนะอยู่ไม่ถึงวันนะทุกคนรู้ดีอยู่แก่ใจมือถือถ้าเราใช้หนักๆนะดู YouTube กันตั้งแต่เช้าเนี่ย บางทีแบบบ่ายๆทิ้งๆบ่ายๆมันก็หมดแล้วนะแบตนะครับเพราะว่ามันจะกินแบตมากแต่ว่าเราอาจจะได้เห็นการใช้หนักๆแล้วอยู่ได้ทั้งวันหรือถ้าคุณไม่ได้ค่อยใช้เท่าไหร่แค่เปิดสบายคุณอาจจะอยู่ได้ถึง2วันกว่าๆนะอะไรแบบนี้ต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่าจาก5นาโนเป็น3นาโนมันค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะครับงั้น Huawei ครับหรือ Huawei เนี่ยก็ มีแผนที่จะพัฒนาไปในทิศทางนั้นนะครับเพื่อนๆ